ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบการสะสมหนังเก่าๆในรูปแบบวิดีโอ วี ซี ดี และ ดี วี ดี อ่าก็กลับมาพบกับผมแล้วนะครับ กับนายหนามเตยแนะนำหนังแผ่นนะครับ อ่าซึ่งหนังแผ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คืออ่า เป็นอีกหนึ่งหนังแอคชั่นสุดมันในยุค เก้าสิบ นะครับ อ่า ผลงานของผู้กำกับริงโก้เลมผู้กำกับที่โกอินเตอร์ไปกำกับหนังฮอลลีวูดแล้วนะครับ ริงโก้เลมก็คือเหลียนลิงตง ชื่อภาษาจีนนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ พูดง่ายๆว่า รวมดาว ดาราแอคชั่น ยุค เก้าสิบ ไปปลายยุค เก้าสิบ นะครับ ก็ หนังเรื่องนี้ประมาณปี เก้าหก เก้าเจ็ด นะครับ ก็ อยู่ในยุคที่ว่า หนังจีนก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมจากของจากบ้านเราไปแล้วนะครับ แต่ว่ารับประกันได้ว่าหนังเนี่ยมันแน่นอนครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า คำสั่งฆ่าประธานาธิบดีนะครับ คำสั่งฆ่าประธานาธิบดีนี่ออกฉายในไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ นำแสดงโดย กูเทเลอร์นะครับ จางจื้อหลินนะครับเยินตะหัว หลี่เหลียงเวยนะครับไช่เซี่ยวเฟินนะครับ ก็ดารานำหลักๆนะครับ ก็ คุณภาพทุกท่านนะครับก็กำกับโดยริงโก้เลมนะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัททอสเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ บริษัททอสนี่ก็ช่วงนั้นก็ บูมบูมก็ปี เก้าหก เก้าเจ็ด ก็มีหนังอยู่ในมือไม่กี่เรื่องนะครับเขาฉายในโรงไม่กี่เรื่องครับ ประมาณ สี่ห้า เรื่องนะครับส่วนมากหนังของเขาส่วนใหญ่จะเป็นหนังที่ส่งลงตลาดวิดีโอไปเลยนะครับ มาว่าถึง เรื่องย่อของคำสั่งฆ่าประธานาธิบดีนะครับ เรื่องย่อของคำสั่งฆ่าประธานาธิบดีนี่ก็เกี่ยวกับ แก๊งชาวจีนสามคนนะครับ คืออาตงนะครับ แม็ก แล้วก็เฉินเสียงนะครับ เฉินเสียงที่เป็นหัวหน้านะครับโดยนำโดยเยอะเก้าหัวนะครับสามท่านนะครับ ก็ได้ไปก่ออาชญากรรมในประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ทำให้ ตรงนี่ต้องติดคุกนะครับ ตรงในกูเทเลอร์นะครับ ต้องติดคุกหลายปีนะครับ โดยยอมให้เพื่อนๆหนีไปนะครับ ตัวเองก็ยอมติดคุกนะครับ เอ่อตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ในคุกก็อาตงก็ สำนึกผิดนะครับ ก็ ว่าปฏิฐานปณิญาณกับตัวเองว่าถ้าออกจากคุกมาเมื่อไหร่ก็เขาก็จะ ประพฤติตนเป็นคนดีนะครับ และในสุดวันนั้นก็มาถึงนะครับอาตงก็ ออกมาจากคุกนะครับ แต่วันแรก แต่วันแรกที่เขาออกมาจากคุกก็เฉินเสียงก็สั่งให้เขาฆ่าคนนะครับ ก็คือเป็น งานใหญ่เลยนะครับ งานระดับ masterpiece นะครับ คือให้ไปฆ่าเอ่อ เอ่อผู้ลงสมัครชิงประธานาธิบดีนะครับ แล้ว อาตง จะยอมรับแล้วครับงานนี้ครับเขาก็เลย ไม่ยอมรับงานนี้นะครับทำให้แม็กนะครับต้องเป็นคนทำแทนนะครับ แล้วก็ใส่ร้ายอาตงให้ตำรวจตามล่าอาตงนะครับอาตงก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับ โดย เขาก็จับนักข่าวเปล่านะครับใช้เซลโฟนนะครับตัวประกันนะครับ ให้ช่วยเหลือเขานะครับเขียนข่าวให้แก้ต่างให้เขานะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนะครับ โดยมีอาเชานะครับอาเชานี่เป็นทหารรับจ้างนะครับรับบทโดยหลี่หลิงเว่ยนะครับ คอยช่วยอาตงอีกทีนะครับ เรื่องราวก็พลิกผันพลมงละมานะครับเพราะว่า อาตงยืนยันว่าเฉินเสียงนี่ เป็นคนสั่งให้เขาฆ่านะครับ แต่ว่าเฉินเสียงนี่ก็ เหมือนว่าเขาชุบตัวแล้วนะครับ ใช้ชื่อใหม่ทำศัลยกรรมใหม่ใช้ชื่อว่าอากิโน่นะครับ ก็เลยว่าอาตงนี่ต้องหาหลักฐาน บางอย่างเพื่อพิสูจน์ได้ว่า เฉินเสียงก็ก็คือเนี่ยอากิโน่คือเฉินเสียงพี่เก่าเขานี้นะครับ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปหาติดตามรับชมกันนะครับ มันมากเลยนี่นะครับ คือ ตอนนั้นก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถูกวิจารณ์หนักมากนะครับว่า มันไม่เน้นเนื้อหานะครับคือมันเน้นฉากแอคชั่นล้วนๆนะครับเพียวๆเลย แต่ แต่ผมชอบนะผมดูผมชอบผมดู ทั้งในโรงทั้งแผ่นทั้งหนังกลางแปลงเนี่ยผมดูหมดนะครับผมงานหนังที่มันนะครับ เป็นเหมือนงานส่งท้ายของริงโก้เลมนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็เขาไปกำกับหนังอเมริกานะครับ เรื่องแรกอะไร Maximum Risk นะครับที่ว่าฌองคลอดแวนแดมแสดงนะครับ อันนี้คือเป็นงานกำกับทิ้งท้ายเลยนะครับก็สุดมันนะครับ คือว่า เนื้อเรื่องก็โอเคนะครับ ไม่ได้ว่าขี้เลี้ยวขี้เหร่เลยนะครับอย่างนักวิจารณ์เขาวิจารณ์ไว้นะครับก็มันมากนะครับก็คือว่า เราต้องเชื่อใจตัวเองนะครับ <laughs> อย่าไปฟังนักวิจารณ์มากนะครับ ก็เลย ดูแล้วก็ตัดสินใจซื้อแผ่นมาเก็บไว้นะครับชอบมากตรงนี้นะครับ ก็แผ่นที่ผมซื้อไว้นี่ก็อันนี้ก็ของเวอร์ชั่นของ Light Picture นะครับ อ่า ถือว่า สุดยอดนะครับ งานระดับ masterpiece ของ Light Picture เหมือนกันนะครับแผ่นนี้นะครับ คือว่าเอาปกหน้านี่ก็เอาภาพมาจาก โปสเตอร์ติดหน้าโรงภาพยนตร์เลยนะครับ อ่าเป็นภาพอ่า นักแสดงนำทั้งหกคนนะครับ นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ก็ใส่คำโปรลงไปนะครับงานค่าระดับ masterpiece โดยริงโก้ แลมนะครับ ชื่อหนังภาษาไทย ภาษาจีนภาษาอังกฤษ รูปภาพนักแสดงนำนะครับ แผ่นแท้นะครับสติกเกอร์ Light Picture สะท้อนแสงนะครับ ไปดูด้านหลังกัน อ่า ด้านหลังก็สุดยอดนะครับนะฮะ คือจะเน้นหนักที่ภาพนักแสดงนำนะครับทั้งสามคนก็คือตัวหลักเลยที่ดำเนินเรื่องนะครับ ก็มี ฉากแอคชั่นบ้างนะครับ ภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ เนื้อเรื่องย่อนะครับ เนี่ย แล้วก็สติกเกอร์นี่ก็เป็นของแท้นะครับ รับรองโดยกรมตรวจสอบภาพยนตร์นะครับ นี่ครับโลโก้ทอสเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ส่วนมากก็ถ้าไม่ใช่คอหนังจีนจริงก็จะไม่ค่อยคุ้นนะครับเพราะว่า บริษัททอสนี่มาเร็วไปเร็วนะครับ มาน่าจะมาเปิดตัวปีเก้าหก เพชรมาจะเปิดตัวปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้ากับ จนถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบก็ปิดตัวไปครับปีเดียวนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าแต่เขารับจำหน่ายจะจำหน่ายหนังจีนนะครับแต่ช่วงนั้นก็หนังจีนเป็นช่วงขาลงนะครับ ก็จะหาหนังป้อนไม่ได้นะฮะส่วนมากจะเป็นหนังประเภทเกรดบีอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็เขาก็จะจำหน่าย หนังฝรั่งแล้วก็หนังอินเดียควบคู่ไปด้วยนะครับ มันมาก็ปิดตัวลงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวว่าถึง ด้านในตัวแผ่นกันนะครับ อ่า สุดยอดครับ สุดยอดยังไม่ทิ้งลายครับ Light Picture ครับแผ่นคุณภาพนะครับ นะฮะ สกรีนสีสีสะท้อนแสงนะครับ สวยงามน่าสะสมนะครับเนี่ยฮะ ซึ่ง แบบฉบับของ Light Picture นี่ตัวแผ่นนี่จะจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย มันจะเปิดหน้าหลังแบบนี้ครับ นะ คือว่าความคลาสสิกของ Light Picture นะครับมาก่อนนะครับเนี่ย เพื่อแผ่นปกติก็จะเปิดด้านเดียวนะครับ เปิดด้านเดียวแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ แต่ของ Light Picture ได้ทำสลับหน้าสลับหลังนี่นะครับ คือ สวยงามแล้วนะครับ แล้วก็จะทำให้พื้นที่ของภาพนี่ จะได้พื้นที่ภาพกว้างด้วยนะครับนะฮะ จะเป็นธรรมดาก็จะถูกขั้นกลางเลยนะครับ เนื้อที่จะน้อยนะครับสำหรับภาพด้านหน้านะครับ อ่านี่ของ Light Picture นี่ทำกล่องเวอร์ชันนี้มาก็ได้ภาพเต็มนะครับ แต่ว่าข้อเสียอยู่อย่างนึงคือหากล่องใส่ไม่ได้นะครับ คือว่าถ้ากล่องมันแตกหรืออะไรยี่ถ้าไปใส่กล่องธรรมดามันต้องตัดนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วมาอ่าเรื่องที่ผมเคยเกริ่นไว้เรื่องอ่าใหญ่ฟันโลกสองนะครับสองไทยใช้กล่องแบบนี้นะครับ แต่ผมไปซื้อแผ่นมือสองมาไม่มีกล่องใส่ก็เลยต้องตัดนะครับตัดภาพหายไปครึ่งเลยนะครับ ก็ไปที่นี่เสียดายนะครับ ก็ต้องมีแผ่นแบบนี้ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ อย่าทำตกแตกตัวอะไรไม่ได้เพราะมันไม่มีเปลี่ยนนะครับ ถ้าเปลี่ยนก็ต้อง เอ่อตัดภาพทิ้งหรือไม่ก็ต้องใส่แค่ซองเอ่อพลาสติกได้อย่างเดียวนะครับ อืมเหมาะสำหรับ เป็นแบบฉบับ United Dimension ของ Light Picture นะครับในยุคนั้นนะครับ เหมาะสำหรับ ท่านที่ชอบเก็บสะสมหนังนะครับ ความสวยงามนี่ให้ห้าดาวไว้นะครับ สำหรับหนัง ของ Light Picture นะครับ โอเคครับ ข้อมูลได้ผิดพลาดหรือคำพูดคำจาไม่สุภาพขออภัยณที่นี้นะครับเพราะเป็นการด้นสด ไม่มีบทใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการตัดต่อคลิปนะครับ ฝากช่วยให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปหน้านายน้ำเตยจะมาแนะนำ หนังแผ่นดีๆเรื่องอะไรอีกก็โปรดช่วยกรุณาติดตามและชมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายน้ำเตยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ